Good afternoon, all students. Today is Thursday นะครับ number 5 นะครับ of July 2021 นะครับ โอเคครับ วันนี้มาพบกับ Teacher ธงชัยในช่วงบ่ายนะครับ เป็น subject math นะครับ topic ก็ยังอยู่หัวข้อเดิมก็คือ topic is การลบนะครับ หรือ minus นะ Today teacher จะมารีวิวทบทวนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะที่เราพูดถึงเรื่องการลบค้างไว้อยู่นะครับ การลบมี 2 ประเภท ประเภทแรกก็คือการลบที่ไม่ต้องยืมนะครับ ลบได้เลย ประเภทที่ 2 ก็คือการลบแบบต้องยืม เพราะว่า ตัวที่เราจะไปลบแบบมันไม่พอต้องไปยืมข้างหน้าหรือยืมหลักต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ teacher จะมารีวิวในแบบฝึกหัดนะครับ teacher จะยกตัวอย่างการลบที่ยังไม่ต้องยืมนะครับ ยังอยู่ในเรื่องเดิมอยู่นะ ในแบบฝึกหัดนะครับ เล่มสีม่วงเล่มนี้นะครับ คณิตศาสตร์นะอยู่หน้าที่ 42 นะครับ 42 นะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยว teacher จะพาทำเนาะ ข้อที่ 1 นะครับ เดี๋ยว teacher เขียนหัวข้อก่อนนะครับ topic ครับ topic ก็คือ การลบ การลบนะครับ teacher วงเล็บมาให้ด้วยว่าไม่มี ตัวยืมนะครับ การลบแบบไม่มีตัวยืม แต่ถ้าในหนังสือเรียนเขาจะเรียกว่าการลบ ที่ไม่ต้องกระจายจำนวนเนาะโอเค ตัวอย่างเช่น ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ทุกครั้งนะครับ 7,894 นะครับ ลบกับ 2,463 นะครับ เท่ากับช่องว่าง วิธีแรกก็คือ นักเรียนต้องดูอะไรก่อนครับ Student ต้องดูว่าจำนวนไหนมันมากกว่ากันระหว่าง 7,000 กับ 2,000 หลักเท่ากันนะครับ การลบต้องดูว่าจำนวนไหนมากก็ต้องเอาไปตั้งก่อนนะครับ เป็นตัวตั้ง เราจะไม่สามารถเอาตัวที่มันจำนวนที่มันน้อยไปตั้งได้ เพราะมันจะลบไม่ได้นะครับ โอเค 7,000 อันนี้เขาตามประโยคสัญลักษณ์เขาก็ตั้งมาให้แล้วเนาะเราตั้งเลยครับ 7,894 เห็นไหมครับ ลบใส่เครื่องหมายลบด้วยนะครับ 2,463 เห็นไหมครับ ตั้งหลักให้ตรงกันนะ เห็นไหมครับ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันลูกน้ำก็ตรงกันนะครับ ฝึกไว้ฝึกทำงานให้เป็นระเบียบนะครับมันจะได้อ่านง่ายๆเนาะ teacher ก็จะได้ตรวจได้เร็วขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราต้อง underline ไว้รอเลยนะครับ เพราะว่าสามารถตอบได้เลยเนาะเวลาลบ teacher บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องสังเกตตัวด้านบน ถ้าด้านบนมากกว่าด้านล่างหรือเท่ากัน สามารถลบได้นะครับ แต่ถ้าด้านบนน้อยกว่าด้านล่างลบไม่ได้ต้องไปยืมใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้เราเรียนเรื่องการลบแบบไม่ต้องยืม เพราะฉะนั้นด้านบนทุกตัวมันจะมากอยู่แล้วเห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ โอเคดูเลย4ลบ3เหลือ 1 ถูกต้องครับเก่งมาก very good ต่อไปครับหลักสิบ9ลบ6เหลือ 3 โอเค จะเรียนคิดเร็วๆก็ได้นะครับ เพราะว่าจำนวนมันไม่เยอะมันง่าย easy นะครับ8ลบ4เหลือ 4 ครับเก่งมาก teacher คงไม่ต้องบอกนะว่าลบยังไง เอานิ้วมานับแล้วก็หักออกเท่าไหร่ไม่ต้องบอกเนาะเพราะนักเรียนลบเป็นอยู่แล้วนะครับ ลูกน้ำใส่ไว้ก่อนเลยครับ จะได้ไม่ลืม7ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับเก่งมาก7ลบ2เหลือ5ตอบได้แล้วครับตอบตต้องเขียนให้ตรงคำว่าวิธีทำนะครับ underline to line เขียนได้ใครนะครับตอบ 5,431 จบครับ นี่คือการลบแบบไม่มีตัวยืม เพราะด้านบนมากกว่าด้านล่างทุกตัวไม่ต้องยืมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หลายคนเนาะตรงนี้ย้ำหน่อยครับ ตรงนี้ชอบเขียนเลขผสมกันเช่นเป็นเลขอาราบิกบ้างเลขไทยบ้างผสมกันดูดีๆนะครับ เช็คก่อนเนาะเพราะฉะนั้น teacher จะให้ทำมีทั้งหมด6ข้อนะครับ หน้าที่ 42 นะครับทำก็เสร็จแล้วก็ take photo นะครับทยอยถ่ายรูปมาส่งมานะครับทำชัดๆ เขียนให้ชัดเจน ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ teacher ได้อธิบายไปสั้นๆเนาะก็นักเรียนสามารถไปรีวิวแล้วก็ดูได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ thank you ครับ bye.